สิเป็นจั่งใดถ้าการพักผ่อนกลายเป็นการเอาชีวิตรอดจากฉลาม ด่างสตูดิโอเว้าพื้นหนัง นรกน้ำตื้น หนังปี 2016 ถ้าพร้อมแล้วกะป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 ะเริ่มเรื่องก็มาพ้อกับบักหัวหยอง ที่กำลังเล่นบอลอยู่ผู้เดียวเทิงชายหาด บัดมาเห็นหมวกติดกล้อง มันเลยแกะมาเปิดเบิ่ง ก็เป็นคลิปของผู้ชายสองคนที่กำลังเล่นเซิร์ฟบอร์ดอย่างสนุกสนาน จากนั้นก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น บักหัวหยองฟ้าวแล่นหนีเลย 24 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ มาเบิ่งนางเอกของเรื่อง อีอันนี้ชื่อว่าแนนซี่ หรือว่าอีแนน อีแนนมันเดินทางมาจากเท็กซัส เพื่อมาชายหาดที่ประเทศเม็กซิโก ตอนแรกนัดกับหมู่ไว้ละ แต่หมู่มันบัดติดผู้บ่าว ไปเที่ยวแล้วพ้อกันอยู่ร้านเหล้ามื้อคืนนี้ เลยบ่ได้มานำ ชายหาดนี่แม่ของอีแนนเคยมาตั้งแต่ก่อนมันสิเกิด ปัจจุบันแม่มันได้เสียชีวิตย้อนโรคมะเร็ง มื้อนั้นมันก็ได้เดินทางมาพร้อมกับไอ้ตุ๊กตา สองคนนี้พ้อกันระหว่างทาง ไอ้ตุ๊กตาเลยอาสาขับรถมาส่ง อีแนนก็สิซอยค่าน้ำมันละ เอาอ้าย หนูซอยค่าน้ำมัน เอ้ย บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง บ้านผมอยู่แถวนี้ ว่าซั่น ก็ถือว่าเป็นคนมีน้ำใจอยู่เด้ ชายหาดนี่ถือว่าเป็นหาดที่งดงามคักอีหลี โอบล้อมไปกับธรรมชาติที่สวยงาม บ่ไกลกันก็มีชายฉกรรจ์สองคนเล่นเซิร์ฟอยู่ แต่ว่าหาดนี่มันเป็นหาดลับ อีแนนถามไอ้ตุ๊กตาว่าหาดนี่ชื่อหยัง ไอ้ตุ๊กตาก็บ่ยอมบอก จากนั้นอีแนนก็บ่รอช้า ฟ้าวลงน้ำไปเล่นเซิร์ฟบอร์ด โดดใส่คลื่นฟิว บาดนี้มันว่ายน้ำมาพ้อกับผู้บ่าวไทบ้านสองคนนี่ละ พวกนี้เห็นผู้สาวก็ฮ้องถาม
หวัดดีครับ ว่าจั่งใดจ้า ม่วนบ่
พวกนี้ก็เว้าพื้นอีแนน สาวทางใดวะ งามอีหลี มันว่า ก็ถามกันเว้ากันตามมารยาทนั่นละ อีแนนก็ถามอีก
หาดนี่ชื่อว่าหยัง
บักอันนี้เลยว่า
ไม่บอก
อย่ามาหลอกถาม ว่าซั่น จักสูพากันหวงอีหยังกะดอกกะเดี้ย ประสาส่ำชื่อหาดซื่อๆ
เออ กูบ่ฮู้ก็ได้ ซุมผีปอบ
อีแนนด่าเอา สองคนนี้มันก็เตือนว่าทางนั้นมีก้อนหินใหญ่กับปะการังไฟอันตราย ให้ระวังไว้ พอมีคลื่นลูกใหญ่มา อีแนนโชว์ฝีมือสเต็ปเทพให้ซุมนี่เบิ่งเลยละ พวกนี้พากันงึดว่าซั่น พวกนี้บ่น้อยหน้าคือกัน โชว์สเต็ปเทพให้เขาเบิ่งอีก ย้านขายหน้าแม่ญิง ก็เล่นก็ม่วนนำกันตามประสานั่นละ พอเล่นเมื่อยแล้วก็ขึ้นฝั่งมาหาแนวกระแทกปาก กัดแอปเปิ้ลหย่ำกวบกวบอยู่ ทรงสิคึดฮอดแม่ซะใดบุ เบิ่งทรง นั่งเปิดเบิ่งภาพแม่ จักคราวหนึ่งน้องสาวมันก็วิดีโอคอลมาหา อีแนนก็บอกว่ามันมาชายหาดที่แม่เคยมา ทางผู้เป็นพ่อฮู้ว่าลูกสาวมาเม็กซิโกคนเดียว ลาวก็จ่มให้โลดละ เทิงเรื่องที่อีแนนออกจากโรงเรียนแพทย์ ตอนแรกอีแนนมันเรียนหมอเด้ เพราะว่ามันอยากสิเอาวิชามารักษามาดูแลผู้เป็นแม่ พอแม่ตายแล้วก็บ่รู้สิเรียนไปเพื่ออิหยัง มันเลยเซาเรียนโลด พ่อมันก็อยากให้มันเรียนต่อละ พอช่วงแลงๆใกล้ค่ำ อีแนนก็ลงน้ำไปเล่นเซิร์ฟอีก สองอ้ายนี่สิเข้าฝั่งพอดี เขาก็ชวนขึ้นฝั่งอยู่ละ แต่อีแนนมันอยากเล่นต่อจักคราวหนึ่ง ตอนสองคนนี่ไปฮอดฝั่ง อีแนนย้านเขาลักของมัน ฟ้าวงวกไปเบิ่งโลด เห็นว่าเขาก็บ่แม่นขี้ลักขี้ขโมยปานนั้นดอก เขาก็ย่างไปขึ้นรถเขาดีๆนั่นละ เขาก็บ่ได้สนใจกระเป๋าเน่าๆมันดอก ตอนกำลังนั่งอยู่ดีๆ ก็มีเสียงตีน้ำอยู่ข้างหลัง อีนี่ก็เริ่มคิดย้านแล้วละ ฟ้าวเอาขาขึ้นจากน้ำโลด บัดใดเป็นเสียงของฝูงโลมา อีแนนใจหายวาบ
ห่ามึง กูตื่นหมด
บ่ไกลกันปานใดมีซากวาฬขึ้นอืดไข่อึงลึงเหม็นบึ้มๆอยู่ มีฮอดฮอยฉลามกัดกินเนื้อวาฬนำเด้ อีแนนก็บ่คิดขี้เดียดจักหน่อย ยังว่ายน้ำเข้าไปเบิ่งใกล้ๆอีก จังหวะคลื่นซัดมา อีแนนฟ้าวขี่เซิร์ฟโต้คลื่นเลย ระหว่างที่เล่นอยู่ บัดมีฉลามโตบักใหญ่ว่ายน้ำมาซุกมันตกเซิร์ฟบอร์ด อีแนนกลิ้งคุลุคุลุ ไคตั๋วบ่ถืกหินบาดเอา ตอนกำลังว่ายน้ำขึ้นเซิร์ฟบอร์ด ฉลามโตนั่นว่ายมาสวบขาเต็มๆ ลากลงไปในน้ำเลย
เออ
อีแนนตะเกียกตะกายว่ายหนีขึ้นมาผิวน้ำได้ จากนั้นมันก็ฟ้าวว่ายไปอยู่เทิงซากวาฬ พอเหลียวไปเบิ่งบาดทีนี่ เทิงสิฮ้องสิไห้แล้ว แผลมันใหญ่ แข้วฉลามก็บ่แม่นน้อยๆเด้ อีแนนเอาเสือกมาฮัดขาห้ามเลือดไว้
เออ
ฉลามโตนั่นยังวนๆเวียนๆอยู่นั่นบ่ไปไส อีแนนก็ฮ้องเอิ้นสองคนนั่นละ
ซอยแน่ ซอยแน่ ซอยแน่
จั่งว่า พวกนี้ก็กำลังขี่รถเมือพอดี เขาก็บ่ได้ยินแล้ว แนวมันอยู่ไกลกัน อีนี่ฮ้องจนคอสิแตก
ซอยแน่ ซอยแน่ ซอยกูแน่ กูอยู่นี่
เขาก็บ่ได้ยินคือเก่า ส่วนฉลามโตนั่นก็มาดันซากวาฬทีนี่ สิซุกอีแนนตกลงไปนั่นละแผนการมัน อีแนนแนมไปเห็นทุ่นลอยกับโขดหิน แต่ว่าโขดหินมันอยู่ใกล้กว่า เลยกะว่าสิว่ายไปทางพุ้นละ ฉลามโตนี้พุ่งขึ้นมางับซากวาฬอย่างแฮง อีแนนโดดลงน้ำตาม ขากะเจ็บคอขา กั้นใจว่ายน้ำไปให้ฮอดโขดหิน พอไปฮอดก็ไปเหยียบปะการังอีก
เออ แม่มึงเอ้ย
ขากะบาด ตีนกะบาดทีนี่ อีแนนติดอยู่เทิงโขดหิน ยืนโกโดอยู่ผู้เดียว แนมหาคนสิซอยก็บ่มี หนักหนาเลยแล้วมัน อยู่เทิงหินก็มีนกนางนวลโตหนึ่ง ปีกมันเจ็บ บินไปไสบ่ได้คือกัน ขาอีแนนเลือดไหลบ่เซาเพราะว่าฉีกขาด ความที่มันเคยเรียนหมอมา มันก็ใส่สร้อยใส่เครื่องประดับแหลมๆเย็บแผลเองเลย ยาชาก็บ่มีเด้บาดนี่
เอ
ฮ้องเจ็บคอตายละมัน เย็บเสร็จแล้วก็เอาเสื่อมาพันขาไว้ อีแนนนอนอยู่เทิงก้อนหินถ่าคนมาซอย อยู่แบบนั้นจนฮอดตี 1 5 ชั่วโมงก่อนน้ำสิลง แนวอยู่ในน้ำเดิกมาก็หนาวตัวที่นี่เลยแกะเอาเสื้อผ้าที่พันขาอยู่มาใส่ เสือกที่มันเอาหัดขาไว้เริ่มเฮ็ดให้เลือดบ่แล่นซั่นตัว ตีนก็เริ่มตีงคิงบ่ได้ เวลาผ่านไปจนฮอด6 โมงเช้าอีแนนเอาแขนเสื้อข้างหนึ่งมาใส่ขาหม่องที่เป็นแผล ธรรมดาล่ะ อยู่น้ำทะเลก็สิมีสัตว์ต่างๆ กุ้งหอยปูปลา อีปูไต่ขึ้นมาเทิงก้อนหิน ขึ้นมาเกาะขาหม่องที่มันเป็นแผล อีแนนจนว่าสะเดิด คือสิสูนซะได้ฟาดอีปูอย่างแฮงเบะ ตั้งแต่มื้อคืนบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ เพิ่นก็คิดหิวซั่นตัว อีแนนเลยสิกินอีปูโตที่มันฟาดวังหันนี่ละ กัดคำหนึ่งยำกวบกวบ ขาวซั่นตัวจนว่าโจกคอหัก จากคราวหนึ่งมันแนมเห็นเซิร์ฟบอร์ดลอยอยู่ทางพุ้น มันเลยสิว่ายไปเอาละแต่ไปได้บ่ไกลเห็นแต่ครีบฉลามตัวนั้น อีแนนฟ้าวว่ายกลับทันที ขาก็เจ็บพอขา บาดนี้มันแนมไปเห็นคนนอนอยู่ชายหาด เริ่มมีความหวังแล้วที่นี่ ฮ้องเอิ้นเขาสันตัว
หวัดดีจ้า ยูฮู ได้ยินบ่
พ่อใหญ่นี่ได้ยินเสียงคนเอื้อนแล้วก็หูเมีย แล้วก็ลุกขึ้นมาเบิงถือขวดเหล้าพร้อมเด้เบิงทรงสิเป็นขี้เหล้าละคือสิเมาค้างแต่เมื่อคืนซะใดบูเบิงทรงก็เดย
ซอยแน่ ซอยสันแน่ทั่วเอิ้นคนมาซอยแน่
ลุงขี้เมาคือสิฟังภาษาอีเนียนบ่ออกละได้แต่ยิ้มใส่โบกมือทักทายพร้อม บาดนี้อีเนียนเลยสิให้ลุงขี้เมาโทรเอิ้นคนมาซอย มันก็ฮ้องบอกเขา
กระเป๋าสันอยู่ทางนั้นโทรเอิ้นคนมาซอยแน่
พ่อใหญ่นี่ย่างที่ลี่ที่ลี่ไปเบิ่งกระเป๋า อีเนียนดีใจปานหยังละรอดแล้วกูมันว่า แต่แทนที่สิเอิ้นคนมาซอยพ่อใหญ่นี่ก็ค้นกระเป๋าอีเนียนเอาของมีค่าไปเสย เอาเงินมันไปหมดสุบาทโทรศัพท์ก็เอาไปซ้ำบ่หนำเอาไปบ่พอแบกทั้งเป้ไปนำเลย ความสัวของเรายังบ่หมดซ้ำนี่ เราเห็นเสิร์ฟบอร์ดอีเนียนก็สินำไปเอาอีก อีเนียนก็ยังเป็นห่วงเขาเด้มัน
อย่ามาเด้อมีฉลาม
พ่อใหญ่นี่ก็บ่ฟังว่ายน้ำมาคือเก่า พอได้เสิร์ฟแล้วก็ใส่บ่เปลี่ยนอีกว่ายไปก็หัวซักไป จากคราวหนึ่งฉลามโผล่มาสวบเอาต่อหน้าต่อตาอีเนียนเลยพ่อใหญ่นี่คานมาตายทั้งโคกอ้อ เวลาผ่านไปจนว่าฮอดเที่ยง6 ชั่วโมงก่อนน้ำสิขึ้น สองอ้ายนี่กลับมาเล่นเซิร์ฟอยู่นี่อีก อีเนียนเห็นเขาเลียนลงน้ำก็ฮ้องบอก
อย่ามา ขึ้นไปเทิงโคก มีฉลาม
บักผมยาวเว้าขึ้น มันบ่มีฉลามดอกว่าซั่น บ่ฟังอีเนียนคือเก่า เว้าทันขาดคำฉลามโดดมาสวบเอา บักสัตว์ดำเห็นจังซั่นย้านหลายแล้วมันน่ะฟ้าวหนีตายว่าซั่นสิว่ายมาหาอีเนียนใกล้สิฮอดแล้วละแต่ถูกฉลามสวบเอาอีก เซิร์ฟบอร์ดมันฟงขึ้นมาจากน้ำดอง เฮ้ยซอยเด้อซอยเด้อซอยเด้อ อีเนียนฟ้าวไปจับเอา แต่ก็ถูกฉลามลากลงไปเฮ็ดซอยจุคือเก่าหมดความหวังเลยมันจักสิเอาจังใดต่อ จนว่าฮอดบ่าย 3ยังบ่มีไผผ่านมาทางนั้นจักคน ปากก็เริ่มแห้งแล้วแนวบ่ได้กินน้ำนอนอยู่แบบนั้นจนฮอด5 โมงแลงฉลามตัวนี้ก็วนๆเวียนๆอยู่รอบก้อนหิน อีเนียนนั่งอยู่ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ด มันก็ซ้อมเบิ่งนกนางนวลตัวนี้ โอ้มันคือบินบ่ได้ว่าซั่น มันเลยจับนกนางนวลมาเบิ่งอาการพอจับเบิ่งนกตัวนี้กระดูกไหล่มันเคลื่อน อีเนียนเลยรักษาให้ละแต่นกมันก็ยังเจ็บอยู่บินบ่ได้คือเก่า อีเนียนแนมไปเห็นกล้องของบักสัตว์ดำลอยอยู่ข้างโขดหินบ่ไกลกัน อีเนียนเลยว่ายน้ำไปที่นี่ ตอนยื่นมือไปหยิบเอากล้องหงายหลังตกก้อนหินสันตัวปะการังบาดมือเอาอื้อ ฉลามโตนั่นก็วนๆเวียนๆบ่ไปไสกะว่าสิกินอีเนียนให้ได้ละ พอได้จังหวะอีเนียนโดดลงน้ำไปเอากล้องฉลามโตนี่แล่นมาสวบเอายังดีอยู่มันคาก้อนหินอ้าปากมาเห็นแต่เขียวกากซากจากนั้นมันก็ฟ้าวขึ้นมาตั้งโขดหินหม่องเก่ามัน อีเนียนเอากล้องมาเปิดเบิ่งละเห็นแต่ภาพฉลามว่ายมาสวบบักสัตว์ดำ พอเนียมเบิ่งดีๆมีตะขออยู่ในปากฉลามตัวนี้บัดใดก่อนมันสิมาเล่นงานคนมันถือคนทำลายมาก่อน ในหมวกของบักสัตว์ดำก็มีเขี้ยวฉลามติดอยู่อีเนียนเลยเอามาเก็บไว้ ฮอดเวลา6 โมงแลงอีเนียนก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดมันเลยอัดคลิปเอาไว้เว้าเหตุการณ์ซุอย่างว่าเกิดอิหยังขึ้นแล้วก็บอกให้คนมาซอยเพื่อไผผ่านมาเห็นกล้อง มึงมั่นใจติเนียนว่ามึงสิรอดจนคนสิมาเห็นกล้องมึง มันคงสิคิดแบบนั้นคือกันละมันเลยบอกกับคนที่มาเห็นกล้องว่าให้ส่งคลิปนี้ไปให้พ่อมันอยู่เท็กซัส ก็สั่งเสียสั่งลาคนในครอบครัวทั้งเว้าทั้งไห้ละมัน พออัดคลิปเสร็จแล้วดึกกล้องลงน้ำตาม อีกบ่กี่นาทีน้ำสิขึ้นจนท่วมหินก้อนนี้อีเนียนเลยต้องหาทางรอด มีทุ่นลอยน้ำที่อยู่บ่ไกลกันมันเลยสิว่ายไปอยู่เทิงทุ่น ก่อนมันสิไปมันก็เอานกนางนวลขึ้นเซิร์ฟบอร์ดของบักสัตว์ดำ ตอนอีเนียนกำลังสิว่ายน้ำไปหาทุ่นมีแมงกะพรุนกองมาทางนี้พอดีแมงกะพรุนกองมีพิษรุนแรงแล้วที่สำคัญนี่ตอดเจ็บอีกต่างหากมันเลยสิใส่แมงกะพรุนพวกนี้ละเป็นด่านป้องกันฉลามระหว่างที่มันว่ายน้ำไปหาทุ่นลอย จากนั้นอีเนียนบ่รอช้าฟ้าวโดดลงน้ำว่ายเอาสุดชีวิตแขนเพิ่นไปสูนถืกแมงกะพรุน
โอ้
ถืกแมงกะพรุนกองตอดเอา แมงกะพรุนพวกนี้พากันเรืองแสงวาบวาบ การใส่แมงกะพรุนกองเป็นด่านป้องกันใช้ได้ผลอีหลี ฉลามตัวนี้บ่เข้าใกล้เลย อีแนนก็ว่ายมาเกาะทุ่นลอยได้สำเร็จ ธรรมดาละ เหล็กถ้าถืกน้ำทะเลโดนๆ ก็สิขึ้นสนิมไวผุไว ลาวจับขาดเคิ่งเลยทีนี่ อีแนนตกจากทุ่น ฉลามก็ว่ายมาพอดี ตกใส่หลังฉลามเอฟ อีแนนเอาเหล็กสักลงกลางหลังฉลามเลย ฉลามโตนี้ก็บ่ละความพยายาม โดดมาสวบเอาเทื่อหนึ่งก่อนมันสิไป อีแนนรอดจากน้ำขึ้นมาได้ ระหว่างนั้นต้องรอให้คนมาซอย บาดนี้มีเรือบรรทุกสินค้าผ่านมาทางนั้นพอดี อยู่ไกลๆ พู้น อีแนนเห็นจั่งซั้นก็สิหาทางเอิ้นเขามาซอย ในทุ่นลอยมันมีปืนพลุขอความซอยเหลืออยู่ แต่กล่องเก็บพลุขึ้นขี้สนิม เปิดก็บ่ออก มันเลยเอาแข้วฉลามมางัดออก พองัดออกได้พลุบัดเหี่ยตกน้ำอีก พอหยิบขึ้นมาจากน้ำได้ ยิงออกมาก็บ่ไหม้มือ ตกน้ำจ๋อม ซวยซ้ำซวยซ้อน เรือลำนั้นก็ห่างออกห่างออก เหลืออยู่ในน้ำอีกสามนัด อีแนนเหวี่ยงทุ่นโน้มลงไปเก็บเอา ดอกนี้ยิงขึ้นฟ้าสู้ เรือเขาก็แนมบ่เห็นคือเก่า ความหวังของมันแทบสูญสลาย ตอนอีแนนนั่งหมดความหวัง กล้องของบักสัตว์ดำก็ลอยมาขึ้นฝั่ง บักหัวหยองที่โผล่มาแต่เริ่มเรื่องก็มาเห็นพอดีทีนี่ มันเลยเอามาเปิดเบิ่ง วิดีโอเล่นมาเรื่อยๆ ก็มาพ้อตอนอีแนนเว้าขอความซอยเหลือ บักหัวหยองแล่นไปเอิ้นคนมาซอย ทางฉลามโตนี่ก็เข้ามาเล่นงานอีแนนอีก แล่นมาซนทุ่น โซ่ขาดปัด อีแนนสูนแฮงตั๋ว เอาพลุมายิงใส่เอาเต็มๆ ปิ๊ช แฮงเฮ็ดให้ฉลามฮ้ายกว่าเก่าอีก ว่ายมาซนทุ่นตึมตึม ซากของวาฬที่อยู่บ่ไกลกัน น้ำมันจากวาฬก็ลอยอยู่เต็มผิวน้ำ น้ำมันวาฬนี่ติดไฟได้นำเด้ อีแนนเลยสิใช้ข้อดีหม่องนี้ละ ยิงพลุใส่หม่องที่มีน้ำมันวาฬ เฮ็ดให้ไฟติดลุกท่วมโตฉลาม บาดนี้ฉลามสูนแฮงแล้ว โดดมาสวบแผ่นเหล็กจนว่าทุ่นโงยลงมาทีนี่ อีแนนใส่ราวเหล็กเป็นเกราะป้องกันฉลาม แต่ว่าฉลามโตนี้ว่ายมาสวบเอาอีก ฉีกเหล็กขาดเป็นท่อนเลย อีแนนแนมเห็นแท่นยึดทุ่นอยู่ใต้น้ำ มีเหล็กข้ออ้อยซี้โกโดเกเดเต็มอยู่ โซ่ที่ใช้ยึดทุ่นเหลืออยู่เส้นเดียวใกล้สิหลุดแล้ว ฉลามก็เที่ยวมาสวบเอาอยู่ว่าซั่น อีแนนเห็นท่าบ่ดีโดดลงน้ำตาม เอาเชือกที่มัดขาถอดมามัดติดกับโซ่ พอโซ่หลุดทีนี่ น้ำหนักของโซ่เฮ็ดให้อีแนนจมลงไปใต้น้ำอย่างแฮง แผนการมันคือสิใช้เจ้าของเป็นเหยื่อล่อฉลาม ฉลามโตนี้หันกลับมาแล่นนำสวบเอา จังหวะใกล้สิฮอดแท่นยึด อีแนนหลบเปลี่ยนทิศทาง เฮ็ดให้ฉลามโตนี้พุ่งมาใส่เหล็กข้ออ้อยเต็มๆ ถืกเหล็กแทงตายกับหม่อง ตายก็ตายแบบโง่ๆ อีกต่างหาก อีแนนก็ชื่นชมผลงานเจ้าของด้วยความภาคภูมิใจ ทางบักหัวหยองก็เอิ้นไอ้ตุ๊กตามาซอย บัดใดมันเป็นลูกชายไอ้ตุ๊กตา ทางอีแนนลอยอองลองอองลองอยู่ในน้ำ ไอ้ตุ๊กตาเห็นจังสั่นฟ้าวไปลากขึ้นโคก สภาพอีแนนตอนนี้ถือว่าสาหัสเติบอยู่ละ แต่ก็ยังดีอยู่ที่มันฟื้นขึ้นมาได้สติ 1 ปีต่อมาบาดนี่ อีแนนมีแผลเป็นอยู่ขาอย่างใหญ่ แต่ปานนั้นมันยังบ่หลาบ ยังกล้ามาเล่นเซิร์ฟบอร์ดอยู่ในทะเลอีกคือเก่า เจ้าของเคยเป็นอาหารปลาผู้เดียวบ่พอเด้ ยังเอาน้องมาเป็นอาหารปลาอีก แล้วหนังก็จบส่ำนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของหนังนรกน้ำตื้น ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นจั่งใดกับหนังเรื่องนี้ หรือว่ามักฉากใดเป็นพิเศษ หรือมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับหนัง ก็เอามาเว้ากันใต้คอมเมนต์นี้ได้เด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ